อันนี้คือเป็นกระเป๋านะคะที่เป็นตอบแท็บแบบนี้นะคะ น้องก็คือจะเปิดแบบนี้นะคะ pocket แบบนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ เหมือนกันด้านนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นข้างในแบบนี้นะคะ1กระเป๋าสตางค์นะคะ น้องก็คือจะมีสีนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตุ้งติ้งนะคะ ตรงนี้ตุ้งติ้งแล้วก็ตุ้งติ้งนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบคาดนะคะต๊อบแท็บกระเป๋าสตางค์ week นี้ราคาน้องดีมากนะ กระเป๋าสตางค์นะคะ ราคาน้องดีสุดๆนะคะ ใครอยากได้กระเป๋าสตางค์สามารถรีวิวนะคะแล้วก็สอบถามมาได้เลยนะคะสำหรับกระเป๋าสตางค์นะคะ สีมีประมาณนี้นะ เราจะอนุญาตนะคะรีวิวกระเป๋าสตางค์นะคะ แบบนี้ให้ อันนี้คือไซส์กลางค่ะนะคะ ไซส์กลาง10 รอบนะคะ ก็คือจะมีสีนี้นะคะ ดำสีกาแฟ น้ำตาลนะคะ สีนี้นะคะ คล้องมือจ๋าราคาน้องดีนะ คล้องมือนะคะ สีนี้1ข้างหลังนะคะ สีนี้2นะคะ แล้วก็จะเป็นอ๋อซิปที่มันเท่ากันแบบนี้จะเป็นรุ่นเก่านะคะ คุณลูกค้ามีโผล่มาเป็นสีดำนะ ซิปเท่ากันโผล่กลับมาแล้วนะคะสำหรับคล้องมือนะคะ แล้วก็จะเป็นสีนี้ค่ะ สีกาแฟด้านหลังดำนะคะ ตัวนี้เหมือนคาราเมลเข้มๆนะคะ แล้วก็จะมีสีนี้ค่ะนะคะสำหรับคล้องมือไซส์ L นะคะ2ซิป โอเค คล้องมือไซส์ L 2ซิปนะคะ ต่อจะมีสีนี้1นะคะ คล้องมือไซส์ L 2ซิปนะคะ แล้วก็ กระเป๋าสตางค์ตัวนี้ค่ะ มีซิปนะคะแบบนี้ ตุ้งติ้งจ๋า อันนี้คือตุ้งติ้งนะ มีขาวแดงนะคะ น้ำกลม น้ำเงินนะคะ ดำ น้ำตาลนะคะ ตุ้งติ้งคือเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้คือตุ้งติ้งค่ะนะคะ ลายนี้ลายนี้ อันนี้คือตุ้งติ้งนะคะสำหรับกระเป๋าสตางค์ ใส่โทรศัพท์นะคะ จะมีเป็นลายดอกไม้1ดอกไม้นี้นะคะ2สีนี้นะคะ สีเทาดำ สีกาแฟจ้ะ นะคะ แล้วก็น้ำตาลคาราเมลนะคะ สีนี้สีใหม่นะคะ แล้วก็ ตัวนี้จ้ะ นะคะโอเค คล้องมือ1ซิปนะคะ1ซิป L มีสีขาวค่ะ เป็นหนังวัวนะคะ1ซิป L นะคะ เป็นหนังวัวสีดำ ตัวนี้นะคะเป็นสีนี้1แล้วก็น้ำตาลนะคะ สีกาแฟนะคะ